1 ระบบปฏิบัติการบนระบบสื่อสารแบบพกพา สำหรับฉบับนี้เรามาทำความรู้จักกับระบบปฏิบัติการบนอุปกรณ์พกพาที่นิยมใช้ในปัจจุบัน 2. iOS หรือชื่อเดิมคือ iPhone OS ระบบปฏิบัติการที่พัฒนาขึ้นมาโดย Apple หรือในชื่อเดิมเพื่อรองรับอุปกรณ์พกพาต่างๆ 3. Android ระบบปฏิบัติการที่ถูกพัฒนาโดย Android จากบริษัท Google ได้เข้าซื้อกิจการรวมทั้งบุคลากรทั้งหมด เพื่อนำมาพัฒนาต่อ ซึ่งระบบดังกล่าวได้ถูกนำไปใช้กับอุปกรณ์พกพาต่างๆ 4. Windows Phone ระบบปฏิบัติการที่พัฒนาโดยบริษัท ไมโครซอฟท์ ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการสำหรับโทรศัพท์มือถือเวอร์ชันล่าสุด 5. BlackBerry OS ระบบปฏิบัติการที่พัฒนาโดยบริษัท ซึ่งเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์สื่อสารภายใต้ยี่ห้อแบล็คเบอร์รี่ แต่ปัจจุบัน RIM ได้เปลี่ยนชื่อเป็นแบล็คเบอร์รี่เพื่อให้สอดคล้องกับแบรนด์ของสินค้า